ขึ้นจะส่งอีกให้เขามาอีก
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ค้ามาขอเสริมสวยเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยมาเฮ็ด
ว่าจะดัดผมจ้า ร้านก็บ่ไกลจากบ้านร้านก็อยู่ประมาณ นี่เฮ้ยไฟ แสงไม่ได้นะเดี๋ยวแป๋วให้เบิ่งนะจ้ะว่าร้านอยู่ไกลใกล้บ้านปานใด <laughs> นี่จ้ะ กำลังจะเริ่ม เดี๋ยวbefore after เดี๋ยวแป๋วโชว์เนาะ ขอเวลาให้ส่วนตัวให้กับตัวเองบ้างนี่ร้านก็ส่ง แขกลูกค้าเยอะอยู่จ้ะ ร้านเล็กๆแต่ คิดว่าคนเข้าเยอะคงจะทำดีอยู่ดอกแต่แถมใกล้บ้านน้ำ แถมใกล้บ้านน้ำจ้ะก็เลย เดี๋ยวแปลโชว์นะคะ ว่าจะออกมารูปแบบไหนเนาะ step ที่2ค่ะ
ค่ะ
step ที่2นะคะกำลังเสริมสวย <laughs> ไอ้สร้างเฮ็ดทรงงามๆเด้อจ้ะเด้อ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ช่างยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ
<laughs> ช่างมาอาบน้ำ
ช่างจำเป็น
แบบมาแต่เช้าเพราะว่าหยังแล้วอันเฮ็ดกับข้าวให้ตากินแล้วก็ฟ้าวมา <laughs> ก็เลยได้มาเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดแต่เช้า แสงทางนี้บ่ให้เลยจ้าเดี๋ยวถ่ายอีก ทางนั้นก็เฮ็ดผมทำสีผมจ้า ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวโชว์อีกรอบนะคะ
มันเปลี่ยนนั่นตัว น้ำตาลเข้มนั่นน่ะ
สวัสดีจ้า step 3นะคะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็คือรอครึ่งชั่วโมงเขาลงน้ำยาใหม่ว่าซั่นว่าจ้า
เข้มเปลี่ยน เพราะนั้นน้ำตาลเข้ม
นี่นะจ้าลูกค้าก็เยอะนะ <laughs> แต่ละคน
อ่างล้างถังน้ำนี่
โอเคค่ะ step ต่อไปเดี๋ยวรายงานนะคะ สวัสดีจ้าตอนนี้แก่แล้วเด้อค่ะเด้อเป็นไงคะเป็นรอนเป็นรอน
สวยค่ะสวย
<laughs> สวย
สำหรับคนผมน้อยนะคะสวยหยิกหยิกดีมาก
จ้า
ผมเล่าหน่อยเนาะ
เลย
จ้า เราเป็นคนผมหน่อยแล้วค่ะเนาะก็เลยดัดให้มันฟูในจังนึงแล้วก็
อันนี้คันคอร์ดคือในปานใส่ผมปลอมมาอีกปุ่มหนึ่ง
<laughs>
สำหรับคนผมน้อยสวยมากค่ะ
มันก็มาเครื่องหัวข่อยอยู่นี่
<laughs>
เดี๋ยวเย็นนี้แม่ค้าจะแปลงโฉมนะคะ สวัสดีจ้า รีวิวทรงผมนะคะ อันนี้คือตอนเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ ก็จะมาประมาณนี้นะ ก็แบบชิวๆธรรมดาค่ะ ดัดยาวเนาะ พ่อใหญ่ไม่อยากให้ดัดสั้นก็ประมาณดัดยาวก็อย่าประมาณนี้นะคะ เนาะ แค่300เอาอะไรมากมาย แค่นี้ก็สวยเลิศแล้ว ทรงผมนะ ไม่ใช่คน <laughs> โอเคค่ะ นี่คือรวบรวมเนาะ รวบรวมวิดีโอที่ไปทำเนาะ ทรงผมนะคะ 300บ้านนอกบ้านนอก สวยแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ <laughs> ชุดปลั๊กกาว ชุดนะคะ นี่คือบ้าน โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ บาย